你要用吗？
โอเค
อ่าอ่าเราลุกได้แล้วเสื้อขาวไปเตรียมอาหารได้แล้ว
อันนี้บอกว่าอยากหนีไปเต็มแก่แล้ว ขอบคุณนะครับอ่า
เดี๋ยว
โอ้โห มีเซ มีเซ
เดี๋ยวให้แจ็คแจ็คทำแต่มันนอนเราภาค
อ่า
เออถูกต้อง
เราเราภาคเราจะไม่เล่น
ได้ ครับ
แจ็คทำเป็นมาทั้งหมด
หน้ากากนี่ทำให้ผมเหนื่อยมาก
ใช่ทำทำมาได้ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งนี่เบี้ยวทำไงเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ครับ
ก็มากลับเลยนะ
โอ้ยทำแป๊บเดียว ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยง่าย
ตัวเล็กจะง่าย
ใช่ครับแต่แต่บางทีตัวเล็กก็ไม่ดังนะครับเพราะว่ามันอยู่เกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมเขาใช่ครับอยู่ที่พฤติกรรม
มันมันแน่นเกินไป
นะครับเดี๋ยวรอพระอาจารย์แป๊บหนึ่งนะครับนะ
โอเค
แล้วเราเตรียมโอมนะเตรียมโอม
การไตอยู่ใกล้ๆระฆังเคาะ
慢慢躺着的会没有记忆。
หายใจลึกๆเอาพนมมือไหลจันไปปลาเนี่ยเป็นเออไปปลาอ่ะนะ
ต้อง
เจ้าเนี่ยเป็น
พร้อมกันนะครับพร้อมไหมครับ หนึ่งสองสามโอ ขั้นตอนแรกครับเช็คข้อเท้าครับเช็คเท้าครับจับที่ปลายเท้าผู้ป่วยครับแดะออกครับเป็นขี้ปลานะครับ จับที่ปลายเท้า นะครับจับที่ปลายเท้าครับ ครับ
脚平，
แดะอ่าดูนะครับว่าซ้ายขวาเท่ากันไหมครับโอเคเยี่ยมมากถูกต้องโอ้เยี่ยมมาก
看看左右一不一样。
นะครับจับเอ่อเอ่อยกเท้าขึ้นครับนั่งลงดูนะครับนั่งลงเลยครับ งองอขาผู้ป่วยปุ๊บจับที่ข้อเอ่อ
跟我的那个脚脚底水平，
ดูจับข้อเท้าจับข้อเท้า อ่า
然后看看我的脚平不平，
นั่งลงดูนั่งลงดูระดับสายตาครับอ่า
哪里平？
ซ้ายขวาเท่ากันไหมนะครับ
左右一样。
อ่าโอเคเรียบร้อยครับต่อไปมายืนด้านซ้ายมือผู้ป่วยครับ
那我的左
เขย่าเขย่าก่อน
โอ้โทษทีเขย่าก่อนจับข้อเท้าเขย่า
，OK 了。
นะครับอ่าปล่อยอ่าเห็นไหม
你不要不要伤害到别人。
มันมันต่างกันไหม
嗯。
ต่างใช่ไหมครับแสดงว่าข้างไหนมีปัญหา ข้างไหนมีปัญหา
ข้างนี้
ข้างนี้สิอ่าถูกต้องจ้าถูกต้องนะอ่าลองดูทีเวลาจับเนี่ยจับข้อเท้า อย่าไปจับอย่างนี้จับข้อเท้าเนี่ยเห็นไหมปุ๊บนะครับแล้วก็ตรงปุ๊บปล่อย เห็นไหมเห็นไหมองศามันต่างกันเดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกตรงนั้นนะครับ
เริ่ม
นะโอเคครับมาอยู่ด้านซ้ายมือของผู้ป่วยครับ
用用脚。
นะครับมือซ้ายครับจับบริเวณที่ท้ายทอยครับ
用用
อ่า
右左手抓到我的那个开窗，
นะครับ นะครับดึงเสื้อให้ตึงนะครับดึงเสื้อผู้ป่วยให้ตึง
先把我的衣服抓紧，
นะครับชูสองนิ้วมือขวาครับ
下面下面，抓下面，
มือขวามือขวา
我滑，
มือขวาอ่า
我滑，然后把那
โอเค
左手右手用的
นะครับลูดลงไปครับจับความรู้สึกครับ นะครับ
抓颈椎，哎。
จนไปถึง แอล สี่ แอล ห้า เลยครับ นะครับรูดไปจับความรู้สึกครับ
弄的
ว่าตรงไหนนะครับมันแข็งนะ
滑下去。
ตรงไหนมันนูนขึ้นมานะครับ เราก็ไปดูอนาโตมีนะครับว่าที่หนึ่งที่สองเป็นอะไรนะครับ ที่สาม สี่ ห้าเป็นอะไรนะครับ
那好你好啦。
รูดสามครั้งครับ จับความรู้สึกครับ
感觉。
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วคลายกล้ามเนื้อหลังครับนะครับถนัดมือขวานะครับ ใช้มือซ้ายลงก่อนนะครับ ใช้นิ้วโป้งครับ เกี่ยวกล้ามเนื้อ อันนี้กล้ามเนื้อเนาะอันนี้กระดูกสันหลัง เกี่ยวกล้ามเนื้อปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ
如果你
มันจะมีกล้ามเนื้อตรงข้างๆกระดูกปุ๊บ
你左手先跳，
对呀、
มือซ้ายถนัดขวาเนาะมือซ้ายล็อกเห็นไหมครับ ตรงนี้จะล็อกกล้ามเนื้อ
大问的戴什么？
戴耳机，
มือขวาปุ๊บเอียงสี่ห้าองศาปุ๊บ
不戴耳机嘛，对不对？
戴耳机。
แค่นี้เอง ครับ
戴耳机啊。
ข้างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องครับ
要张开啊！
เออ
啊
那都กระดูกน่ะ
เออ
ลงใช่ไหมคะ
นี่นะครับ
干嘛？
เราปุ๊บนี่กระดูกสันหลังเนาะ
太有力了
อันนี้เราล็อกอ่าเห็นไหมเห็นกล้ามเนื้อตรงนี้ไหม
เออเฮียซ้ำตรงนั้นให้หน่อยซ้ำ
นะครับแล้ว
啊！
ตรงนั้นให้หน่อย
นี่ถนัดขวาเนาะ
เออซ้ำตรงนั้นเลย
ถนัดขวามือ แขนตึงนิดนึงอ่าถ่ายน้ำหนักครับกางขาออกกางขาออกถ่ายน้ำหนักลงไปอ่าโอเคแล้วปุ๊บอ่าขยับไป
เออตรงนั้นเลย เออ เออตรงนั้นเลย นี่อย่าแรงอย่าแรงกระดูก
อ่า ไม่ไม่ต้องหมุนครับถ่ายถ่ายน้ำหนักลงเฉยๆไม่ต้องหมุนครับอ่าแค่นี้เองโอเคครับน่าเยี่ยมมาก เยี่ยมมากโอ้โอเคง่ายไหมครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ
มะพร้าว
พยายามยืนหัวเข่าชิดเตียงไม่นั้นมันจะไม่เห็นนะครับ
อย่างนี้เหรอคะ
โอเคใช่ อาศัยถ่ายน้ำหนักตัวถ่ายน้ำหนักตัวอย่าใช้น้ำหนักจากหัวไหล่นะมันเพราะทำเยอะๆมันจะปวดหัวไหล่นะครับจะไปได้เออประมาณนั้นครับ
เออตรงนั้นเฮียซ้ำอีกครั้ง
นิ้วโป้งเนาะล็อกอันนี้อันนี้กระดูกสันหลังล็อกกล้ามเนื้อ
爸，你这不不要啦！
นะครับ
不不
โอ้
啊！
知道我的厉害
อันนี้เอฟเฟกต์เยอะคนเนี้ย
โอ้
不要吓，
报仇啊！
不要吓。
โอเคครับเปลี่ยนข้างครับ
กดกดกดมะพร้าวเลยกดมะพร้าว
อ๋อโทษทีขูดมะพร้าวเลยครับ
อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับขูดมะพร้าวมือซ้ายครับ มือซ้ายขูดมือมือขวาจับครับโอเคเยี่ยมมากนั่นแหละขูดเลยใช้ตรงนี้ขูดโอเค
อย่างนี้นะคะ
โอเคครับอ่าเยี่ยมอ่าถูกต้องครับอ่านับสักสิบห้าครับนับพร้อมกันครับหนึ่งสองสามสี่
痛嘞！
ห้า
โอ้เจ็บ
หก
啊，爸爸，
เจ็ด
เอาแล้ว
你是对呀，不对
แปด
对了对了，
啊？
เก้า
对呀，
สิบ
你要对用对位置呢。
สิบเอ็ด สองสาม
快点啦，你躺好，不要动。
สี่ สิบห้า
เออ
สิบหกสิบเจ็ด
พอแล้ว
แปด
你
เก้ายี่สิบพอครับเปลี่ยนข้างครับ
你这分明是报错。
要用这里的，
เปลี่ยนข้างครับ
哦，你要用软的地方。
คลายกล้ามเนื้อนะครับเหมือนเดิมครับ
换换方换换个方向了。
ได้ใช่ไหมน้อง
ใช่เพราะว่ามันจะถ่ายน้ำหนักได้ดีเอียงไปสี่ห้าองศาดันออกไปข้างนอก
开
เลือดดำมากเลย
อ่าดันออกไปอ่าเอียงสี่ห้าองศาใช่
宝宝腿。
อ่าเยี่ยมมาก
นุ่มๆเงี้ยอย่าอย่าเทเอานุ่ม
อันนี้ก็ดูสันหลังโอเค แขนขึ้นขาขากลางหน่อยโอเคถ่ายน้ำหนักไปปุ๊บอ่า
ค่อยๆนวดละมุนละมุน
ช้าๆไม่ต้องรีบปุ๊บปุ๊บเปลี่ยนตำแหน่ง้ปุ๊บอ่าโอเค
เอ ยไม่ใช่ขมอย่างนั้น
เปลี่ยนตำแหน่งโอเคแค่นี้เองนะครับทำสักสามสี่รอบครับบริเวณไหนที่มันแข็งนะครับพยายามคลายเยอะหน่อย
เออนั่นแหละ
นะครับ
มันมาก
นะ
เออ
บริเวณที่มันแข็งนะครับ
你过好
เอียง ถ่ายน้ำหนักไปสี่สิบห้าองศา ถ่ายอย่างนี้ครับ อย่างนี้นะครับโอเค
ตึง
โอเคง่ายไหมครับนะ
อ่า
ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าเราประกบมือมันก็จะมีแรงมากขึ้นถ้าเกิดว่าตรงนี้
แล้วทำไมทำไม่เหมือนข้างนั้นข้างนั้นทำดีทางนี้มันไม่ใช่อันนี้มันเด็ก
แรงมันไม่ดี นะอันนี้ถนัดขาขาซ้าย
เข้าข้อแล้ว
ขวาค่ะ
ถนัดขวาเนาะ
แข็ง เสียงเลยอะ
อ่าอ่ามันจะเสริมแรงได้ดีกว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ย
รอนี่เราเลย ทำทำแมว
แรงของเราอ่ะมันแบ่งไปซ้ายขวาแต่ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยมันก็จะเสริมแรงแต่เราใช้นิ้วโป้งนิ้วโป้งเนาะ
อันนี้มันเด็กเบียร์มันไม่ใช่นวด
ล็อกกล้ามเนื้อไว้
กล้ามเนื้อ
ใช่เพราะว่าเราเราต้องการที่จะเอากล้ามเนื้อตรงนี้ดึงกระดูกสันหลังให้ออกมา นึกภาพออกไหมครับโอเคครับโอเคครับขูดมะพร้าวเลยครับผม นะครับสักสิบห้าครั้งครับ
สู้ใช่
เดี๋ยวเบาเบาเบาช้าช้า
โอเค เยี่ยมมาก
เรื่องเกิด
ครับอ่าใช่ถูกต้องแล้วบริเวณนี้ครับทำให้มันคลายเราจะได้จัดกระดูกคอได้ง่าย นะครับ
คนจีน
บริเวณบริเวณกล้ามเนื้อตรงนี้นะครับอ่า
โอ้ย พอแล้วพอแล้ว
นะครับมันจะได้จัดกระดูกคอง่ายนะครับ นะ โอเคเรียบร้อยง่ายมากๆเลย
อย่างนี้นะคะ
นะครับเรียบร้อยแล้วมาอยู่ที่เหนือศีรษะผู้ป่วยครับ
我用头
โอเคต่อไปเป็นท่าอะไรครับ
หมวกแปลง
โม่ใช่ใช่
ท่าอะไรใช่เหรอ
โม่ใช่
สั้นมือสั้นมือ
ข้อมืออย่างนี้
อ่าโม่แป้งอ่าโม่แป้งครับ อ่าหมุนตามเข็มนาฬิกา กางขาออก
ปัดออกด้วย
นะครับ อ่ากำพิษออกด้วยหมุนหมุนนะครับ
เออ เออตรงนั้นเลย
โอเค อ๋อเยี่ยมมากสวย
ตามลงอีกตามลงอีกเออ
อ่าโอเคถูกต้องอันนี้ถูกต้องเยี่ยม
เออตรงนั้น
นะครับอ่าเยี่ยมมากนะครับสักสองสามรอบนะครับ โอเค เรียบร้อยโม่แป้งต่อไปเป็นท่าอะไรครับ
อย่าทำแรง
ต่อไปเป็นท่าอะไรครับ จัดกระดูกคอในท่านอนคว่ำนะครับเข้ามุมก่อนเลยครับอันดับแรกให้เข้ามุมนะครับ
เยี่ยมเลยค่ะ
หน้าผู้ป่วยจะต้องตรงกับหน้าเราอ่าหน้าผู้ป่วยต้องตรงกับหน้าเรา นะครับเข้ามุมคอน
แล้วกู
โอเค
ใช่ไหม
ขึ้นไปองศา
ฝั่งซ้ายอยู่หลังอยู่อยู่
one two three โอเค
อย่างนี้ใช่ไหม ไม่ได้
อืม ดีไหมอะไรมีอะไร
เอาสิมา
เสียเสีย的
一
อย่าอย่าเอามือจับหูหนูต้องเอามือที่หลัง
二三อ่า ไม่เป็นไร
แกเก่งนี่นุ้ย
โอเค หายใจเข้า
เอา
หายใจออกครับ
เออ
是两个一起。
นะครับได้ไหมพอได้ไหมครับ
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้อง
อันนี้ไม่กระโดดกามนะ
มันต้องตึงนะถ้าเกิดว่ามันยืดไม่สุดปุ๊บเนี่ย
มันจะไม่ได้
มันจะไม่ดังใช่นะครับ
อ๋อ
เราต้องเวลาเราทำให้ผู้ป่วยจริงเราต้องชิงจังหวะนะชิงจังหวะผู้ป่วย
อ๋อ
<laughs> บางทีเขาเกรงรับ
อันนี้ของเราต้องดันเหรอคะหรือว่ากด
ใช่เอียงไปสี่ห้าองศาเอียงสี่ห้าองศาหนึ่งสองสามปุ๊บเออเยี่ยมมากถูกต้องแต่ว่าเราห้ามห้ามปิดเพราะว่ามันจะมีลมออก
นี่เหรอคะ
โอเคไหม
อย่างนี้
เออเยี่ยมเยี่ยมมากนั่นแหละถูกต้องหนึ่ง
对对对，这个
ไม่ดังค่ะแต่
สอง
没有，
ว่าคนดูจะ
สามโอเค
啊
เออ
นะครับ
对对对对，
อย่าดังแล้ว
ค่ะ
啊对对
ดังไม่ดังไม่อย่าเพิ่งไปซีเรียสมันนะครับ
มัน ไปแล้ว
โอเค
นะเอาท่าให้ถูกก่อนนะครับเอาท่าให้ถูกก่อน
大概是这样啊。
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราทำกันอีกเยอะนะครับเดี๋ยวเพื่อนเราจะจะไม่ไหว
嗯，
นะ
我另外一边。
ย่อเข่าไปหน่อยย่อเข่า
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
อ่าสลับข้างสลับข้าง 另外一边。
อ่าโอเคเนี่ยมันยืดไม่สุดเห็นไหมพอถ้าเกิดว่าเรายืดไม่สุดสังเกตไอ้ตรงเนี้ยปุ๊บปลายคางต้องยืดให้สุดอ่าโอเค
要放松，要放松了
โอ้
ต่อไป
หักแล้วอย่าหักแล้ว
动这些ผ่อนคลายแล้ว
ย่อหน่อยเออเยี่ยมอ่าตรง
มันหัก
ฝั่งนี้นะคะ
นั้นแหละ
เออ 要放松
หักไปแล้วหักไปแล้วเออมันหักไปแล้วโอ้
ดังแล้วอ่าเห็นไหมง่ายมากเลย หัวไหล่มันต้องแนบตรงนี้นะครับหัวไหล่ต้องแนบ
快
ฝั่งซ้ายอีกที
但是
แต่นี่ acting เขาจะเยอะหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
acting acting เขาจะเยอะหน่อย โอเคหนึ่งสองสามครับ
他是更多不要
อ้า
โอเคครับ
อย่าเอามือไปตรงนี้มันเจ็บ
嗯，尽尽量落实
มันต้องเหมือนแบบคล้ายๆ
对。
อย่าเอามือลง
แบบว่าพยายามยืดให้มันตึงให้สุดก่อนแล้วจังหวะสุดท้ายมันถึงจะลงถ่ายน้ำหนักลงไป
啊，对对对对，不错不错，
เจ็บหู
นะฮะ
轻一点
เทคนิคคือต้องยืดให้สุด
嗯。
เทคนิคเลยยืดให้สุดให้ได้สี่สิบห้าองศาส่วนใหญ่แล้วนักเรียนที่เรียนไปปุ๊บอ่ะมันไม่ถึงสี่สิบห้าองศา
啊，对
พอไม่ถึงสี่สิบห้าองศาปุ๊บอ่ะมันไม่ดังแล้วมันดังน้อย
哎，
นะครับเออเพราะนั้นต้องยืดให้สุดถ้า
我这手都没有力。
啊，没有用力啊，
เกิดว่ายืดให้กล้ามเนื้อมันสุดปุ๊บอ่ะมันถึงจะ
对，人你用力不到，你看你你不是你看
ปลดล็อกได้ทั้งหมดถูกไหม เออโอเคครับคร่าว
看放手，
ๆอันนี้ดังหมดแล้วเนาะ
ดังฝั่งเดียวที่ยืดที่สุดฝั่งฝั่งนี้ยังไม่สุด
อ่าเดี๋ยวดูนะพอปุ๊บอ่ะถ้าเกิดว่าเราทำบ่อยๆปุ๊บอ่ะ
跟一下。
เขาก็จะเริ่มเริ่มรู้สึกกลัวพอรู้สึกกลัวปุ๊บกล้ามเนื้อมันเก่งเพราะนั้นเราต้องเก่งสุดปุ๊บอาศัยชิงจังหวะ
啊，那那可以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 这样可以啊。
เนี่ย
นี่
好，合掌合掌，
เรียบร้อย เห็นไหมครับ
ค่ะ
เพราะนั้นผมบอกว่าทำซ้ำบ่อยๆ
พนมมือ
แต่ว่าเอาท่าให้ถูกก่อน
พนมมือ
นะครับเอาท่าให้ถูกก่อนพื้นฐานให้ถูกต่อไปเป็นท่าเทพพนมพูดพร้อมกันครับ
ได้ก่อน พนมมือเขาได้ก่อน เอาเบาๆมันใจแห้ง
เทพนม
อ่าเทพพนมพร้อมอ่าเริ่มครับเทพพนมครับลงเลยครับสามหกครั้งประมาณหกครั้งครับ
อ้าปากอ้าปาก
อ้าปากบอกผู้ป่วยอ้าปากด้วยครับ
อ่า อ่า อ่าอ่า อ่า
นั่นก็จะเป็นกล้ามเนื้อด้านข้างเนาะ ถ่ายน้ำหนัก
อย่างนี้นะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าทางที่ดีเนี่ยเราถนัดขวาเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะเป็น
好了好了好了，
ใช่เราจะถนัดกว่าเห็นไหมครับปุ๊บปุ๊บ
问呃，这要要要力一点，不要太太扁。
เห็นไหม เนี่ยง่ายเลยเนี่ยเห็นไหมครับ
啊，对对对对，不是滑，不要滑，要固定。
โอเค โอเค
要固定，不要滑，固定，然后
เนี่ยครับ
垂直的这样。
อ่า
斜点四十五
อ่าโอเค
ไม่งั้น
อ่าโอเคอ่าโอเคพูด อ่าเยี่ยมมากนะง่ายไหม ถ้าเราทำบ่อยๆมันจะรู้สึก smooth ขึ้นถูกไหมอ่า มันเป็น มันเป็นการถ่ายน้ำหนักอย่างเดียวเลยนะครับอย่าอย่าพยายามไปใช้ปุ๊บอ่าต่อไปผีเสื้อครับยืนข้างข้างซ้ายมือผู้ป่วยครับ มือขวาลงก่อนครับที่สะบักซ้ายของผู้ป่วยครับมือขวาอยู่ที่สะบักซ้ายของผู้ป่วยครับ
右手在สะบักซ้าย
มือขวาอยู่ที่สะบัก ขวาของผู้ป่วยครับอ่าหมุนครับหมุนปุ๊บ ลงเลยหมุนหมุนมาด้านขวาครับตามเข็มนาฬิกา หมุนตามเข็มนาฬิกาเข็มนาฬิกาหมุนไปทางนี้ แค่นั้นเองได้ไหมครับอาจารย์ อ่าโอเคอาจารย์ไปได้แล้ว ท่านี้เป็นท่าง่ายมากๆครับแล้วก็ใช้ได้ผลดีมากๆครับจะทำให้ผู้ป่วยหายใจโล่งนะครับแล้วก็ถ้ามันมีกระดูกโก่งตรงนี้ปุ๊บเนี่ยกระดูกจะยุบลงไปเลย นะครับกระดูกจะยุบลงไปเลย
ลงลงไปอีก
อ่าเรียบร้อยไหม
เรียนเรียนแรกเรียนแรกก่อนเดี๋ยวฟังก็รู้แล้ว
ปัญหาช่วย
เดียว ทำให้เขาสัมผัส
对这样子
โอเค
โอ้
โอเค again
这样子可以了。
โอเค
你不要装
要压到骨头
โอเค อ๋อโอเคพูดเยี่ยมมาก อ่าโอเคโอเค โอเค อ่าแต่ว่าต้องพยายามว่าตรงนี้มันเป็นกระดูกเพราะฉะนั้นเวลาช่องว่างเนี่ยครับห้ามใช่มันต้องอยู่บริเวณ อ่ามันจะต้องเว้นกระดูกสันหลังนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วต่อไปครับมายืนด้านข้างนะครับซ้ายมือของผู้ป่วย ต่อไปเป็นท่า ยิงธนูพร้อมกันพร้อมมาพูดพร้อมกันยิงธนูนะครับยิงธนูโทษทีนะครับเอาด้านในก่อนนะครับขอเป็นด้านในก่อนนะครับอ่าถูกต้องเยี่ยมโอ้โหท่าถูกต้องเลยด้านในครับ
ให้ให้เลยให้เลยข้อเขา
โอเคครับผมโอเค
โอ้
นะครับยิงธนูครับพร้อมอ่ะเหยียดนะครับลงขึ้นอ่าสวยถูกต้องถูกต้องโอเคครับ
เจ็บข้อเขา
โอเคครับเปลี่ยนเป็นด้านนอกครับเปลี่ยนเป็นด้านนอก เปลี่ยนเป็นด้านนอกครับ
ให้มันเลยข้อเขา
เอาเอียงไปเอียง
โอเคเปลี่ยน one two
ไป
โอเคโอเคเยี่ยม good อ่าโอเค ง่ายไหมครับ
พอแล้วพอแล้ว
เยี่ยมมากครับ โอเคครับเปลี่ยนข้างครับเปลี่ยนข้างครับผม นะครับ นะเปลี่ยนข้างครับ แต่อาจารย์ตายต้องต้องต้องเอียงสักสี่ห้าองศานิดนึงนะครับเพราะเมื่อกี้น่าจะเจ็ดสิบห้าองศา ด้านในก่อนครับผมนะครับด้านในอ่ะพร้อมด้านใน โอเค โอเค
ท่าท่างามท่างาม
ซ้ายซ้าย yes
ล่างไหม
อ่า one two three เริ่มครับนะ เราอยู่ด้านในเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นกล้ามเนื้อด้านในครับ
ล่างไป
ลั่นไปแล้ว
อ่าลั่นไปแล้วนะครับวันนี้ลั่นทั้งวันแหละครับ
ลั่นทั้งวัน
โอเคนะครับอ่าด้านในแล้วเปลี่ยนเป็นด้านนอกครับเสร็จแล้วเปลี่ยนด้านนอกครับอ่าโอเค เยี่ยมมากโอเคครับ
脚我的脚。
โอเคครับผม
ไม่ไหวแล้ว
โอเคเสร็จแล้วต่อไปเป็นท่าอะไรครับ เวยอะไรนะเวยอะไรนะ เวยอะไรพูดพร้อมกันครับหนึ่งสองสาม
เวยจง
อ่าเวยจงพร้อมครับกดจุดเวยจงครับจากข้อเท้าผู้ป่วยขึ้นมาหาจุดเวยจงกดลงไปนับสิบ เจอแล้วกดนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบปล่อยครับ ทำมือเป็นปากฉลามครับมือซ้ายจับข้อเท้าผู้ป่วยครับมือขวาครับแทงเข้าไปสามจังหวะครับเอียงสี่สิบห้าองศา
ประมาณนี้
เอียงสี่สิบห้าองศาครับไม่เป็นไรครับอ่ะปุ๊บหนึ่งสองสาม ปึ้งสองสามโอเค เห็นไหมครับง่ายมากมาก ถ้าเกิดใครมีปัญหาหัวเข่านะจะรู้สึกเสียวแป๊บๆขึ้นมาเลยนะครับ นะโอเคเสร็จแล้วทุบส้นเท้าครับสามครั้งกำมือหลวมๆไม่ต้องแน่นนะครับ นะครับส้นเท้าครับนะครับส้นเท้า อ๋อโทษทีขอขอโทษทีครับด้านในกับด้านนอกอีกนะครับ โอเคครับจากกระดูกหัวเข่านะครับด้านในครับใช้ส้นมือนะนับหนึ่งสองสามหนึ่ง สองสามโอเคครับด้านนอกครับเปลี่ยนมาเป็นด้านนอกนับครับ อ่าด้านนอกถูกต้องชิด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 เข้าทำหน่อยนับครับหนึ่ง สอง สามโอเคสุดท้ายทุบส้นเท้าครับสามครั้งครับกำหลุมหลวม นะครับนี่โอเค one two three โอเค one two three good โอเคนะครับ โอเคเปลี่ยนเปลี่ยนขาอีกข้างหนึ่งครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับหาจุดเวยจงครับ เจอแล้วกดนับสิบครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับเรียบร้อยครับทำเป็นปากฉลามครับ นะครับกดลงไปสี่สิบห้าองศาครับอันนี้มันไม่ได้สี่สิบห้า ขยับขยับขามาเยอะๆอ่าสี่สิบห้าองศาครับโอเคครับนับหนึ่งสองสามนะครับจากกระดูกหัวเข่าครับด้านในครับสามครั้งครับด้านในครับด้านในสามครั้งอ่าพลิกออกมาใช่นับหนึ่งสองสามด้านนอกสามครับ ด้านนอกครับสามครับพยายามกดไปให้สุดนี้แล้วก็มาอย่างนี้นับเอาพึ่งสองสามทุบส้นเท้าสามครั้งครับ สองสามโอเคง่ายมากๆเลยนะครับ นะครับหมดหรือยังหมดหรือยัง หมดแล้วนะครับจบแล้วครับถ้าจัดกระดูกในท่านอนคว่ำครับปบครับปบตรงกลางสลัดพิษออกพลังงานลบออกครับ โอเคเยี่ยมมากนะครับง่ายมากๆเลย นะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ
อ่าลองลุกขยับเนื้อขยับตัว
อ่าเดิน
ขยับเนื้อขยับตัวใครติดขัดตรงไหนไหมเออ
ดู เอาลุกเลย
เรามีครูบาอาจารย์อยู่ด้วยนะทำให้เต็มที่ครับเพราะว่าเดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยวพระอาจารย์ดูแลให้นะครับนะฮะ
เช็คได้ลองเอ่อ test test ลุกขึ้นเดิน
ไม่ต้องกลัวนะครับ
โอเคอ่ะนั่งหันหน้ามาทางนี้
โอเค อ่า
ไม่มีใครขัดใช่ไหมเอาผ่าน
ไม่มีใครติดขัดนะครับมีแจ้งเลยเนาะจะได้แก้ได้เลย
หนึ่ง นั่งนั่งเลยก็ได้
นั่งเลยนั่งเก้าอี้เลยนั่งเตียงเลยคนละ
นั่งบนเตียง
นั่งเตียง
สองเตียง
เลยครับ
เลยก็ได้
สลับกันนะ อืม